และนี่ก็คือสวนสัตว์น้ำ Hungry Worm ของฉันเอง ใครก็ตามที่หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของพวกฉัน จะต้องถูกจับกิน และถ้าอยากรู้ว่าพวกฉันโหดขนาดไหน กดไลค์ให้กับพวกฉันตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย
ฝนตกแล้วทุกวันเลยเป็นเบกเลย โอ้ยเกือบเลยแล้วถึงหรือยังเอ่ยถึงแล้วนี่นะวันนี้พี่เจฟรีมาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับทุกคนโอ้ยฝนก็ดันตกพอดีเลยอ่ะเปิดเข้าไปหน่อยละกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเปียกหมดเลย
เฮ้ยหวัดดีครับหวัดดีเอ้ยทำไมดึกดื่นขนาดนี้เพิ่งมาแล้วเนี่ยเออ
เปิดว่าขับรถมากว่าจะถึง
งั้นเหรอเดี๋ยวฉันขอตรวจหน่อยสิว่าแกพกอะไรมาบ้างอ่าขอดูหน่อยสิเอออ่ะอ่าโอเคผ่านเข้าไปได้โอเคครับเชิญเข้าไปซื้อบัตรข้างในได้เลย
ได้เลยครับโอ้ยพี่เจฟลีเกือบมาไม่ทันนะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ่าซื้อบัตรตรงนี้นี่นะหวัดดีครับขอซื้อบัตรหน่อยครับ
อืมอะไรวะเดียเฮ้ยสวนสัตว์ของพวกฉันกำลังจะปิดแล้วเฮ้ยมาขับเหลือเกินเอาเอาไปเข้าไปได้เชิญเข้าไป
เออคือขอบคุณครับโอ้โห ดูเหมือนว่าสวนสัตว์จะปิดแล้วหรอเนี่ยโอ้ยเพิ่งมาถึงนะครับเฮ้ยใจเย็นๆซะก่อน ถึงหรือยังเอ่ยเอ๊ะอ่าถึงแล้วเจ๊
หวัดดีพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหวัดดีเสื้อเสื้อของฝาก
โอ้อยู่ไหนเอ่ย
นี่จ้านี่จ้าเสื้ออยู่นี่เลยของฝากสนใจไหมเอ่ย
ไหนเอ่ยว้าวมีเสื้อเพียบเลยนะครับ
ซื้อเลยไหมพ่อหนุ่ม
เออเดี๋ยวใจเย็นก่อนแล้วกันนะครับขอเข้าไปดูสัตว์ข้างในก่อนว่ามีตัวอะไรบ้าง
หมดแล้วหมดเลยนะ
เออไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยวันนี้พ่อหนุ่มสนใจเปล่าของเล่นเนี่ยมีนะมีนะมีของเล่น
ตรงนี้ขายอะไรเอ่ยเป็นของเล่นนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรวะเนี่ยดูไม่ออกเลยโอ้ยโอเคงั้นพี่เจฟลีขอเข้าไปดูข้างในเลยแล้วกันนะคะ
สนใจเขาเลยไปจ้าพ่อหนุ่มตัวนี้มีเพียบเลย
อู้น่าจะเป็นพวกรถแข่งแน่เลยนะครับฮ่าจริงด้วย
สนใจไหมจ้า
โอเคครับเดี๋ยวกลับมาซื้อโอเคขอเข้าไปดูสวนสัตว์เลยแล้วกันนะครับเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ อะไรเอ่ยอยู่ตรงนี้
เออ ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนี่มันคือ Hungry Worm หรือว่าหนอนปีศาจนี่นะโอ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมสวนสัตว์แห่งนี้มีเจ้าหนอนปีศาจอยู่ข้างในด้วย
เฮ้ยดูสิมันคือเจ้างูสายพันธุ์ไหนวะเนี่ยเฮ้ยฉันฉันไม่เคยมาก่อนเอ้ยน่าน่ากลัวมากๆเลย
เออมันคือเจ้าปีศาจหนอนนั่นเอง
บ้าไปแล้วฉันมาผิดที่หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยนี่ดูสิมันน่ากลัวมากๆเลย
โอ้เดี๋ยวทำไมหน้าตาของคนนี้ มันดูแปลกๆแล้วเนี่ยดูน่ากลัวมากๆอย่าบอกนะว่าน่ากลัวจนเสียสติโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีทั้งหมดสามตัวเลยนะครับเจ้า Hungry Worm ตัวนี้มันจะมีหัวเป็นสีฟ้าตัวนี้มีหัวเป็นสีขาวแล้วก็ตัวนี้มีหัวเป็นสีชมพูเอ๊ะมันคือสายพันธุ์ไหนละเนี่ยไอ้พวกนี้
โอ้พวกมันมากันแล้วพวกมันมาเยอะเลยครับหัวหน้า ในวันนี้แหละเราจะได้ออกไปจากไอ้สวนสัตว์น้ำแห่งนี้ออกไปจับพวกมนุษย์ทุกๆคนกินเป็นอาหารมีมนุษย์สุดหน้าโง่ลงเข้ามาให้กับพวกเราได้กินเพียบเลยฮ่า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  รอฟังสัญญาณจากฉันแล้วพวกเราจะเข้าไปจับไอ้พวกมนุษย์ทุกๆคน กินเป็นอาหารให้หมดเลยฮ่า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 
บ้าไปแล้วสวนสัตว์แห่งนี้มีเจ้า Hungry Worm ด้วยโอ้ยแล้วพวกมันสามารถออกมาได้ไหมเอ่ยเอ๊ะถัดมาเอ๊ะเดี๋ยว ตัวอะไรวะเนี่ย มันคือเจ้าโทมัสอีเตอร์แต่ว่าทำไมหัวของมันเป็นสไปเดอร์แมนโอ้ยดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเจ้าโทมัสอีเตอร์ร่างสไปเดอร์แมนแน่เลย
เอ๊ะมันคือตัวบ้าอะไรวะเนี่ยมันเหมือนกับแมงมุมน้ำแต่ว่ามันมีหัวเหมือนกับเจ้าสไปเดอร์แมนแถมมีตัวเหมือนกับรถไฟที่มีขาแมงมุมเลย
ใช่แล้วครับมันคือโทมัสอีเตอร์ร่างสไปเดอร์แมนนะครับเพิ่งเคยเห็นมาก่อนไอ้ตัวนี้โอ้โหแปลกมากๆเลย
ทำไมเนื้อของมนุษย์ช่างหอมขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยฉันอยากจะออกไปจับไอ้พวกมนุษย์พวกนี้กินเป็นอาหารแล้วเนื้อของพวกมันจะต้องอร่อยแน่เลยเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วเออใครวะเนี่ยมาจับฉันมาขังไว้ในคุกบ้าแห่งนี้เฮ้ยไม่เฮ้ยฉันถูกจับเขามาเฮ้ยฉันจะออกไปฉันจะออกไปกินไอ้พวกมนุษย์
อะไรวะเนี่ยทำไมสวนสัตว์หนาวแบบนี้มีแต่สัตว์แปลกๆครับทุกคนโอ้ยว่าแต่มาอยู่ที่นี่ได้ไงเอ่ยงั้นลองไปดูโซนถัดมาดีกว่านะครับทุกคนโซนถัดมาเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันก็คือเจ้า The Locust นี่นะโอ้ย The Locust อยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้ด้วย
เอ๊ะว่าแต่ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรมาเนี่ยมันเหมือนกับหุ่นยนต์เลยดูสิเป็นผู้หญิงด้วยว้าวสวนสัตว์แห่งนี้ไม่หุ่นยนต์ได้ร้อนเนี่ยโคตรเท่ไปเลย
มันคือเจ้า The Locust ครับ มันเป็นปีศาจโอ้ยดูแขนและขาของมันแหลมมากๆเลยนะครับเหมือนเป็นอาวุธเลย
ฉันจะออกไป ฉันจะออกไปจับมนุษย์กินเป็นอาหารเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วเฮ้ยขายมันเนี่ยมันเป็นคนจับฉันเข้ามา เอ้ยไม่เออฉันจะจับกินให้หมดเลยไอ้พวกมนุษย์แกบังอาจจับฉันมาขังไว้ไม่ ไม่ รอฟังสัญญาณจากฉันซะก่อนหลอกล่อให้พวกมนุษย์เข้าไปข้างในมากกว่านี้แล้วพวกเราจะออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ ออกมาไล่จับไอ้พวกมนุษย์ทุกๆคนกินเป็นอาหารให้หมดเลยฮ่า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 
มันเดินไม่หยุดเลยนะครับทุกคนมันจะไปไหนวะเนี่ยเจ้าเดินโหลคัดดูสิแถมมีทีวีด้วยนะครับ
นั่นสิว่าแต่มันจะเดินไปไหนวันเดีย
โอ้ยโคตรน่ากลัวไปเลยโอเคครับมาดูโซนถัดมาเอ๊ะเอ๊ะโซนนี้ นี่คือเจ้าเอลแกนมาจานนี่นาโอ้ยตัวยังใหญ่ไปเลย
เอ๊ะว่าแต่นี่คือสัตว์สายพันธุ์ไหนวะเนี่ยฉันจะมาเช็ดกระจกซะหน่อยแต่ว่าตกใจหมดเลยโอ้โห ดูไฟของมันสิอย่างกับเจ้าฉลาม
มันคือปีศาจเอลแกนมาจาปีศาจแห่งท้องทะเลลึกครับไอตัวนี้
งั้นเหรอว้าวสวนสัตว์แห่งนี้ไปจับมันมาได้ไงล่ะเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกัน
ว้าวดูนั่นสิเพื่อนดูมนุษย์สุดน่าโง่สิพวกมันเข้ามาให้กับพวกเราได้กินถึงที่เลยฮ่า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  หัวหน้าครับพวกมันมาถึงตรงนี้แล้วให้ฉันออกไปจับพวกมันกินเป็นอาหารเลยไหมครับหัวหน้า ยังก่อนเราฟังสัญญาณจากฉันไอ้พวกมนุษย์พวกนี้มันไม่รอดแน่นอนพวกมันจะต้องเป็นอาหารของพวกเราวันนี้แหละพวกเราจะได้กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเตรียมฉลองกันได้เลย
หวังว่าพวกมันจะไม่สามารถออกจากตู้น้ำแห่งนี้ได้นะครับเจ้าอีแกนมันจะ ถัดมาเอ๊ะเอ๊ะ นี่ก็คือเจ้าเดอะบูบอีกแล้วโอ้ยมันเป็นเพื่อนของเจ้าอีแกนมาจ๋าครับ
ว้าวดูสิเพื่อนว่าแต่สัตว์สายพันธุ์นี้มันคือสายอะไรวะเนี่ยฉันว่ามันเป็นฉลามแน่เลยดูสิฟันของมันดูแหลมคมมากๆเลยแต่ว่าทำไมตัวของมันดูแปลกๆล่ะเนี่ย
มันไม่ใช่ฉลามครับมันคือเจ้าเดอะบูบปีศาจแห่งท้องทะเลเหมือนกัน
ได้โปรดจับไอ้พวกมนุษย์เข้ามาในตู้ของฉันทีฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องการที่จะกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหารเฮ้ยไม่เฮ้ยฉันต้องการที่จะกินมนุษย์เท่านั้นเฮ้ยทำไมกินมนุษย์ช่างหอมขนาดนี้ล่ะเนี่ยฉันไม่ไหวแล้วเพื่อน ใกล้ถึงเวลาที่พวกเราจะออกจากตู้แห่งนี้ ออกไปจับพวกมนุษย์กินเป็นอาหารแล้ว รออีกนิดหนึ่ง รอให้พวกมนุษย์ทุกๆคน ให้พวกมันเผลอสก่อน แล้วพวกเราก็จะออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ ไล่จับพวกมันกินกันให้หมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
สวนสัตว์แห่งนี้น่าจะไม่ปกติแล้วนะครับ มีปีศาจใต้ท้องทะเลเพียบเลย เดี๋ยวแล้วสัตว์ปกติอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ๊ะว่าแต่คุณลุงดูอะไรเอ่ย เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันคือเจ้าฉลามเมกาโลดอนนี่นาโอ้โห อยู่ตรงนี้เลย
ว้าว ดูสิเจ้าฉลามไอ้ตัวนี้ ดูมันน่ากลัวมากๆเลย เอ๊ะ มันคือฉลามสายพันธุ์ไหนวะเนี่ย โอ้โห ฟันของมันโคตรจะแหลมคมไปเลย
เออมันคือเจ้าปีศาจเมกาโลดอนครับ ปีศาจแห่งท้องทะเลลึกอีกแล้ว
ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการที่จะออกจากไอ้ตัวบ้าแห่งนี้ ออกไปกินพวกมนุษย์แล้ว ฉันต้องการที่จะกินพวกมนุษย์ เพิ่มพลังให้กับฉัน ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้
เจ้าเมกาโลดอนก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกของปีศาจใต้ท้องทะเลลึกนะครับ เป็นปีศาจในตำนานเปิดกันเลย โซนถัดมา มีไหมเอ่ย โอ้โห โซนนี้ เจออีกแล้ว มันคือเจ้าโมซาซอรัส
เอ๊ะ ดูสิ ไอตัวนี้มันเหมือนกับไดโนเสาร์เลย ฉันว่ามันน่าจะเป็นเจ้าปลาไดโนเสาร์แน่เลยนะเนี่ย
มันไม่ใช่ครับ มันคือเจ้าปีศาจแห่งท้องทะเลลึกอีกแล้ว ก็คือเจ้าโมซาซอรัส
เอ๊ะ โมซาซอรัสงั้นเหรอ ชื่อของมันเหมือนกับไดโนเสาร์เลย
ใช่ครับ มันน่าจะเป็นสัตว์ที่กลายพันธุ์มาจากไดโนเสาร์แน่เลยนะครับไอ้ตัวนี้
ฉันไม่ได้กินเนื้อมนุษย์มานานแล้ว เนื้อของมนุษย์จะต้องอร่อยแน่เลย ฉันไม่ไหวแล้วเพื่อน ฉันต้องการที่จะออกไปจับพวกมนุษย์กินแล้ว เฮ้ย ปลดปล่อยฉันออกไปสักที
สวยแล้ว โซนนี้มีแต่ปีศาจใต้ท้องทะเลเพียบเลยนะครับทุกคน แล้วตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยว อะไรเอ่ย อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ มันเหมือนกับฉลาม ช้างแล้วก็กวางเลยนะครับ นี่คือสัตว์ปกตินี่นะ อย่าบอกนะว่าสัตว์พวกนี้ถูกจับกินหมดเลย โอ้ย สัตว์ปกติอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็นอาหารของพวกปีศาจใต้ท้องทะเลแล้วเนี่ย เออ ไปไม่ได้ครับทุกคน เอ๊ะ มีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เออ จะสวยแล้วครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าสวนสัตว์ในนี้ไม่ใช่สวนสัตว์ธรรมดาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวไปทางไหนเอ่ยโอเคงั้นลองไปทางนี้หน่อยแล้วกันนะครับเอ๊ะทางไหนอ่าตรงนี้มีทางไปนี่นะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่คือเจ้าดินสอปีศาจร่างเฮอร์เลอร์นี่นะ
เอ๊ะว่าแต่ไอตัวนี้มันคือสัตว์สายพันธุ์ไหนวะเนี่ยดูสิมันเหมือนกับดินสอเลยแต่ว่ามันอยู่ในตู้ปลาแห่งนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
เออมันไม่ใช่ดินสอมันคือปีศาจครับทุกคนโอ้ยไม่นะ
เฮ้ยพวกเรามันมาถึงตรงนี้แล้วออกไปจับพวกมันกินได้เลยเฮ้ยฉันเดี๋ยวฉันอยากจะออกไปจับพวกมันกินแล้วปลดปล่อยฉันเถอะ
รีบหนีกันดีดีกว่านะครับทุกคนโอเคโอเคไปกันครับทุกคนไปทางไหนเอ่ยโอเคลองไปฝั่งนี้หน่อยแล้วกันนะครับฝั่งนี้เอ๊ะเดี๋ยวอะไรเนี่ย ตรงนี้ตู้กระจกแตกครับทุกคนเอ้ยมันออกมาแล้วแน่เลยนี่คือเจ้าบาลาเลียน่านี่นาเป็นร่างผีนะครับโอ้ยมีแก๊งของอิตาเลียนเบลอดด้วยเฮ้ยโอ้หมานทำกระจกแตกแล้ว
อ่าพวกเรามันจะหนีไปแล้วเป็นไรจับพวกมันกินให้หมดเลย
และนี่ก็คือเจ้าปีศาจโทรศัพท์ร่างโครงกระดูกเหมือนกัน
มันจะหนีแล้วพวกเราไปจับพวกมันกิน
เออหนีกันครับทุกคน ไปกันครับทุกคนเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวอะไรเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเจ้า Hungry Worm มันออกมาแล้ว
อ่าพวกเราเข้าไปจับพวกมันกินได้เลยบ้าไปแล้วไอ้เจ้าหนอนปีศาจมันออกมาแล้วพวกเราหนีด่วนเลยนี่แน่ฮ่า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 นี่ไม่เออไม่ช่วยด้วยไม่ อ่าตรงนั้นพีมนี่นะ
โอ้ยไปกำลังเลยจับคนกินเออรีบรีบหนีกันเออเปิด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 นี่แหละ
จะหนีไปไหนวันนี้พวกเราเจอมันแล้วมันกำลังจะหนีเข้าไปจับไปกินได้เลย
โอ้เดี๋ยวไม่นะเจ้า Hungry Worm มันออกมาจากสวนสัตว์ตู้ป่าแล้ว รีบหนีกันได้เร็วที่สุดเลยเออไปทางไหนเอ่ยโอ้ยโคตรมืดเลยนะครับทุกคนเอ๊ะเอ๊ะอ่าเจอทางออกแล้วครับตรงนี้น่าจะไปทางออกแน่เลยนี่แน่เออเดี๋ยวที่ไหนเอ่ย นี่คือห้องควบคุมนี่นาว้าวอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับหวังว่ามันจะไม่เออเดี๋ยว
อ่า มาตรงนี้นี่เองเจอแล้วไอ้เจ้ามนุษย์แกไม่รอดแน่มันอยู่ตรงนี้พวกเรามาเก็บ
มา มาแล้วช่วยด้วย
ฮะนี่แน่ฮ่าฮ่ามันอยู่ตรงนี้
มาช่วยด้วย